กลับมาพบกับรายการมหาศาสตร์ผมออฟธนากรกันต่อนะครับเราก็ต้องย้ำนะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะให้ผมบอกก่อนว่าที่เห็นผมอยู่คนเดียวเผื่อท่านผู้ชมเปิดมายังไม่รู้ว่าปกติวันนี้ฮะจะเป็นแม่ยุจะนั่งอยู่ข้างๆผมซึ่งวันนี้แม่ยุติดภารกิจอยู่ที่พม่านะครับได้ไปร่วมทริปกับทางแชร์ทีวีไปเป็นกูรูผู้รู้ในการขอพรและการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พม่านะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ไปพม่าก็จะได้เจอกับแม่ยุส่วนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและติดตามชมรายการมหาศาสตร์อยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นผมออฟธนากร เป็นผู้ทำนายในวันนี้ซึ่งจะใช้ศาสตร์แห่งการดูจากไพ่ยิปซีนะครับ ย้ำอีกครั้งสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะฮะอยากจะให้ผมดูดวงในพื้นเบื้องต้นให้ด้วยไพ่ยิปซีนะฮะโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 02 960 5022 02 960 5088 นะครับหรือ SMS มาที่เบอร์ 4247276 นะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดอายุเต็มและปีนักษัตริย์ของท่านเข้ามานะชัดเจนนะจะได้อธิบายได้อย่าง SMS ที่ต่อไปเนี่ยนะครับชื่อคุณเนนะฮะ ต่อไปฮะเกิดวันที่ 21 มกราคมนะ2519 ปีมะโรงวันพุธกลางคืนด้วยวันเดียวกับผมเลยนะ ตอนเนี้ยคุณเนเนี่ยมีคนมาขอดูที่ที่เขาจะขายแล้ว ถามมาว่าตกลงเขาจะเอาไหมจะซื้อไหมนะครับเรามาดูกันที่ว่า คนที่มาขอคุยเรื่องที่ดินกับคุณเนนะจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณเน จะซื้อไหมจะเอายังไงกันแน่นะครับกับที่ดินของคุณเนนะครับ เรามาดูกันนะครับของคุณเน คุณเนครับนะแบ่งส่วนแบ่งให้ผมบ้างก็ได้นะ <laughs> ไพ่ที่ขึ้นมานะถือว่ามีความสุขเลยนะครับคุณเนได้ไพ่ที่ดี ถ้าในไพ่ยิปซีเนี่ยจะไพ่ดีมีอยู่3ใบหลักๆก็คือมี The World The Sun The Star คุณเนได้3ใบนี้ครบเลยนะครับขึ้นมาพร้อมกันเลยผมเปิดให้ดูก็ได้นะผมไม่ได้โกหกนะมา3ใบเลยอย่างนี้นะฮะไพ่3ใบนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องของความสุขความสบายใจสิ่งที่รอคอยสิ่งที่หวังสิ่งที่การสร้างสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นที่ดินคุณเนผมเขาตกลงซื้อนะแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสัญญานะครับมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะคุณเนตั้งราคาไว้ราคาหนึ่งนะครับอาจจะมีคนแรกเนี่ย ขอลดราคานิดนึงแต่อาจจะมีอีกคนนึงเข้ามาด้วยนะว่าอาจจะให้ราคาสูงกว่าด้วยเพราะฉะนั้นคุณเนอย่าลังเลนะเมื่อขายแล้วขายเลยดีกว่าอย่าลังเลอย่ารอโอกาสนะครับไพ่บอกว่าดีด้วยนะฮะในตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะครับครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมชื่ออะไรครับ
จะดูให้พี่สาวอะครับ
ครับผมพี่สาวชื่ออะไรครับ
ชื่อเอครับ
คุณเอนะครับคุณเอเกิดวันอะไรครับ
30 เมษาครับ
30 เมษายนพ.ศ.ครับ
2518ครับ
2518เกิดพี่สาวเกิดวันจันทร์อังคารพุธ
วันพุธครับปีเถาะ
พุธปีพุธกลางวันกลางคืนรู้ไหมครับ
6:02ครับ
อ๋อพุธกลางวันนะครับมาเช้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับจะถามเรื่องอะไรให้พี่สาวครับ
จะถามเรื่องโชคลาภอะครับแล้วก็เรื่องค้าขายครับจะทำอะไรถึงจะถูกโฉลกอะครับ
โอเคโชคลาภบวกค้าขายของพี่สาวว่าเอ๊ะขายอะไรถึงจะถูกโฉลกของพี่สาวดีนะครับมา
ฮะ ครับ
เดี๋ยวผมลองดูให้ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะคุณเอพุธกลางวันที่30 เมษายน 2518 ปีเถาะนะครับ เรื่องโชคลาภแล้วก็ค้าขายด้วยนะครับจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาเรื่องโชคลาภก่อนนะฮะ
ครับ
ส่วนมาก พี่สาวของคุณเอ๋เนี่ยนะฮะโชคลาภส่วนมากจะมาได้มาจากของคนในครอบครัวซะมากกว่านะฮะ เป็นเรื่องของคนที่แบบเหมือนกับ
อืม
ได้โชคจากลูกหลานได้โชคจากญาติพี่น้องซะมากกว่าแต่ถ้าคุณเอ๋จะเสี่ยงเองเนี่ยจะไม่ค่อยได้นะครับจะมีปัญหาติดขัดตลอดเลย
ฮะ
แต่ถ้าเหมือนกับอาจจะคุณเองเนี่ยไปซื้อให้คุณเอ๋จะคุณเอ๋บอกไปซื้อเลขให้พี่หน่อยเลขนี้คุณเอ๋จะได้
อ่าฮะ
แต่ถ้าเหมือนกับว่าคุณเอ๋ซื้อเองเลยไปทำอะไรทุกอย่างเองเนี่ยกลายว่าคุณเอ๋จะพลาดซะเกือบหมดเลย นะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้กลับมาถามเรื่องธุรกิจเลยนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เห็นชัดเลยนะ ไพ่ที่ขึ้นมาคือไพ่เศรษฐีนีใบนี้นะฮะไพ่9ถ้วยไอ้9เหรียญ ดวงของ คุณเอ๋เนี่ยตอนนี้คุณเอ๋ค้าขายอะไรอยู่ป่ะครับที่เกี่ยวกับน้ำ
อ๋อเกี่ยวขายของในเน็ตนะครับอย่างนั้นนะครับ
อ๋อขายเนี่ยผมแนะนำนะลองหาพวกน้ำหอม นะครับมาขายด้วย เพราะที่คือดวงของคุณเอ๋เนี่ยจะเหมาะกับธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำเป็นหลักนะฮะ จะเป็นร้านกาแฟน้ำปั่น หรือเปิดร้าน สุราก็ได้นะครับแต่ถ้าจะทำทางเน็ตต่อเนี่ยผมแนะนำให้หาพวก <coughs> น้ำหอมมาขายครับ
อ่าฮะ
จะดีมากเลยจะส่งผลได้ดีมากแล้วเพราะดวงไพ่เนี่ยไพ่เศรษฐีนี้ขึ้นแล้วนะของถ้าทำธุรกิจประเภทน้ำเนี่ยจะเด่นมากนะครับ
อ่า
แล้วตอนนี้คุณเอ๋พี่สาวคนนี้มีแฟนยังครับ
อ๋อเขาแต่งงานแล้วครับจะถามเรื่องครอบครัวด้วยครับมีสิทธิ์ที่จะหย่าร้างกันหรือว่าเลิกลากันมั่งหรือเปล่าครับ
นะ มามีครับ มีครับ
เป็นม่ายหรืออะไรอย่าง
ครับผมมีดวงตกเป็นผู้แม่ม่ายอยู่นะครับเพราะไพ่ขึ้นมาคือ Queen of Swords ใบนี้ นะไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังความรักที่เหมือนกับ มันมีอะไรปัญหาภายในกันเองระหว่างคนสองคนนะฮะเช่น
เขามีปัญหากันนะครับ
นั่นแหละครับมันจะมีไพ่ใบนี้ส่วนมากนะหมายถึงความหมายหลักนะฮะคือผู้หญิงอาภัพรัก พบรักมากี่รักก็คือจะต้องเลิกลาต้องแยกทางกันไปตลอด
อ่าฮะ
นะครับแล้วกลับมาที่ไพ่ใบนี้กับไพ่เศรษฐีไพ่เรื่องเงินอันนี้ที่เมื่อกี้ผมถามเรื่องโชคลาภด้วยและเรื่องธุรกิจด้วยไพ่ใบนี้ความหมายแฝงของเขาคือไพ่แม่ไม้
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะเพราะดวงพี่สาวคุณก็มีโอกาสเลิกลากันกับแฟนนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะเลิกร้ายหรือเลิกดี นะฮะ
แล้วดูดวงของแฟนด้วยได้ไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
ถ้าแฟนของคุณเองหรือแฟนของคุณเอ๋
แฟนของคุณพี่สาวอะครับ
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวไว้โทรมาอีกรอบดีกว่าเพราะตอนนี้เห็นทางน้องเขาบอกว่ามีสายรออยู่แล้วก็มีเรื่อง
อ๋อฮะ อ๋อครับครับ
นะแล้วคุณก็ขอบอกไปบอกพี่สาวนะน้ำหอมผมแนะนำว่าน้ำหอมจะดีมาก
อ่าฮะเพราะว่าอะไรปีใหม่ปีใหม่นะครับกำลังจะไปประมูลขายของในโรงเรียนนะครับ
นะ นั่นแหละพวกน้ำ
จะขายน้ำในโรงเรียนทั้งหมดนะครับ
อันนั้นดีเลยครับอันดีเลยนะฮะ
อ่าฮะ
ไว้โอกาสหน้าก็โทรมาใหม่นะครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
นะ ครับครับผมครับสวัสดีครับ แหม่ นะสาย <laughs> เมื่อกี้สายหลุดไปแล้วอีกสายหลุดไปแล้วนะโอ้โหดูงี้ให้คุณเอ๋ดูต่อดีกว่านะแหม โอ้นะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมที่สายหลุดไปเมื่อกี้ด้วยนะฮะแหมเนี่ยเลยคุณเอ๋ก็น่าจะเลยถามต่อเลยนะแหมเสียดายจังเดี๋ยวผมย้ำเรื่องพี่สาวอีกทีแล้วกันนะฮะว่ามันขึ้นมาอย่าง Queen of Swords กับไพ่แม่ไม้สองใบเนี่ยมันเป็นความหมายถ้าเป็นเรื่องความรักของการแต่งงานมีความหมายเรื่องการหย่าร้างอยู่ด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าไม่รู้จะดีหรือร้ายเพราะโดยส่วนมากที่เท่าที่ผมดูมาส่วนมากจะเป็นแนวทางที่ดีคือหย่าในทางพฤตินัย ก็คืออย่างแฟนอาจจะไปทำเล่นการเมืองนะครับก็เลยต้องหย่ากันเพื่อสิแบ่งสินทรัพย์กันออกไปเนาะทีนี้เรากลับมาดูที่ SMS ผมย้ำอีกครั้งนะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากให้ผมตรวจสอบดวงชะตาในเบื้องต้นให้นะฮะในรายการสดๆตอนนี้นะฮะเป็นอย่างคุณเอเมื่อกี้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะฮะ 029605022 029605088 นะครับหรือ SMS มาที่เบอร์ 4247276 นะฮะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดอายุเต็มและปีนักกษัตริย์สำหรับท่านที่จะถามเข้ามาด้วยลองคำถามนะฮะ เนี่ยมีอาการติดคอนิดนึงนะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูที่ SMS ต่อมานะครับ ชื่อคุณตะวันนะครับคุณตะวันเกิดวันที่22กุมภาพันธ์2524ตอนนี้ถามเรื่องความรักเพราะโสดอยู่จะเป็นยังไงนะคุณตะวันนะความรักเนาะอย่างเดียวเลยมาคำถามเดียวเลยนะ ถามว่าดีไหมความรักคุณตะวันนะจะเป็นยังไงบ้าง นะดูคุณตะวันก่อนนะเป็นยังไงความรักเป็นยังไง คุณตะวันครับโอ้ คุณตะวันครับ คุณตะวันเนี่ยดวงความรักต้องได้แม่ม่ายนะครับหรือผู้หญิงที่เคยผ่านการมีแฟนหรือมีลูกแล้วด้วยจะดีเพราะถ้าตอนนี้คนที่คุยอยู่นะเป็นเหมือนกับคนรุ่นเดียวกันและเด็กกว่าเนี่ย มีการเลิกลากันแน่นอนนะครับแต่ถ้าตอนนี้โสดเราต้องการครับทุกคนลองหาพวกคนที่อายุมากกว่าจะดีกว่าที่จะหาคนเด็กๆนะครับ นะหรือหาในวงเพื่อนก็ได้นะเพื่อนเก่าๆเนี่ยหรือคนรักเก่าๆก็ได้นะครับลองดึงกลับมาคุยกันดูนะ ทีนี้มีสายเข้ามาแล้วเดี๋ยวลองดูว่าสายนี้จะเป็นเรื่องอะไรครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อนกค่ะ
คุณนกนะครับ คุณนกเกิด ฮัลโหลครับ
ค่ะได้ยินค่ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
พฤหัสที่4กรกฎาคมค่ะ
4 กรกฎาคมนะพศครับ
2528ค่ะ
2528นะครับเกิดปีนักษัตริย์อะไร
ค่ะ กนกษัตริย์ฉลูค่ะ
ปีฉลูนะครับตอนนี้อายุเต็มเท่าไหร่ครับผม
28ค่ะ
28นะครับวันนี้จะถามเรื่องอะไรครับคุณนก
ถามว่าการงานจะทำเห็ดฟางต่อหรือว่าจะไปทำงานอย่างอื่นดีคะ
จะทำงานเดิมต่อไปหรือจะเปลี่ยนงานดีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคเรื่องงานเนาะจะเปลี่ยนงานดีไหมหรือทำงานเก่าดีแล้วงานเก่านี่ทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ทำการเกษตรเพาะเห็ดค่ะ
อ๋อเพาะเห็ดนะฮะ
ค่ะ
หรือจะเปลี่ยนงานไปอย่างอื่นดีเนาะ
ค่ะ
ดูกันนะฮะสำหรับคุณนกนะ
อยากรู้ว่าไหนดีประกันคะ
ได้เดี๋ยวผมดูเทียบให้เลยว่าเพาะเห็ดกับไปทำงานอย่างอื่นอะไรเด่นกว่ากันแล้วจะบอกให้ว่าจะอันไหนดีกว่ากันนะครับมาเนี่ยคุณนกนะฮะเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคุณนกเกิดวันพฤหัสที่4
ค่ะ
กรกฎาคม อันแรกนี่ผมจะดูเพาะเห็ดก่อนนะฮะ
ค่ะ
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็งานอื่นนี่ของคุณนกมีที่สนใจจะทำไหมครับ
จะไปทำงานตามห้างอะค่ะ
งานตามห้างงานพวกเหมือนเซลล์อะไรพวกนี้นะพนักงานห้างอะไรพวกนี้จะเป็นยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เอาเรื่องเซลล์ก่อนนะเรื่องตามห้าง <coughs> งานตามห้างเนี่ยผมต้องเตือนไว้อย่างนึงว่าถามว่าทำดีไหมก็โอเคนะครับเพราะไพ่ที่ขึ้นมามี The Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตตัวเองไปเจออะไรใหม่แต่จะไปเกิดปัญหา2อย่างเลย อย่างแรกนะคุณจะตกไปอยู่ในดงของศัตรู ก็คือจะมีแต่คนไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับคุณเลยมันก็ตั้งแง่รังเกียจหรือผลักไสภาระมาให้คุณตลอดนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงจะเป็นเรื่องความรัก ไพ่ขึ้น9ถ้วยขึ้นมาหมายถึงว่าเหมือนคุณโดนดึงไปในความรักคนอื่นด้วย
ค่ะ
เช่นคุณอยู่กับครอบครัวสบายๆไม่มีอะไรพอไปทำงานนี่ปุ๊บทุกคนต่างนินทาว่าคุณไปเป็นมือที่3แย่งแฟนคนนั้นแย่งคนนี้ตลอดเลย นะถ้าไปทำงานตามห้างจะเป็นอย่างนั้น ผมแนะนำนะ
ค่ะ
ทำเพาะเห็ดต่อครับ จริงๆนะจริงๆนะตอนนี้อาจจะราคาไม่ดีบอกก่อนอาจจะราคาไม่ดีแต่ไพ่ที่คุณขึ้นมาผมยกให้ดูเลย
ค่ะ
นี่เขาเรียกไพ่การเงินที่ดีทั้งนั้นนะฮะ ใบแรกเนี่ย10 เหรียญ10 เหรียญในไพ่ยิปซีหมายถึงเยอะขึ้น เยอะขึ้นรายได้ได้มากขึ้นได้เพิ่มขึ้น3 เหรียญคือมันมาง่ายๆมันง่ายขึ้นละแต่ก็อาจจะราคาตกอาจจะราคาโดนกดอยู่แต่คราวนี้จะเริ่มง่ายขึ้นแล้วคุณได้ไพ่8ไม้ขึ้นมา8ไม้ไม่ถึงการขยายออกไปอีก คำว่าขยายนี่อาจจะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกนี้เกษตรพวกนี้เข้ามาเพิ่ม ทำให้เรื่องของการเพาะเห็ดฟางของคุณเนี่ยไปได้ดีขึ้นวงจรมันดีขึ้นนะครับหรือมีคนเข้ามาช่วยทำให้มันไปได้เร็วขึ้น นะครับสำหรับคุณนก
ค่ะ
ผมแนะนำนะจากไพ่ผมแต่คุณนกจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะขึ้นมาทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็โอเคแต่ถ้าเป็นไปทำงานตามห้างแล้วเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้เยอะ
คือว่าตอนนี้พร้อมหมดทุกอย่างแล้วค่ะในการเพาะเห็ดฟางแต่ว่า อยากรู้ว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้ไหมคะถ้าจะลงทุนอีกค่ะ
ดีขึ้นครับผมบอกว่าดีขึ้นแน่นอนเพราะไพ่ขึ้นมาคืออย่างนี้ดีขึ้นเพราะไพ่คนส่วนมากที่ได้ไพ่2ใบเนี่ยคือ10เหรียญกับ3เหรียญเนี่ย ส่วนมากก็จะดีขึ้นทันหูทันตาเลยพวกไปส่งไปสอบก็แบบสอบผ่านเนี่ยที่ไม่เคยคิดว่าจะสอบได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่อย่างที่บอก
เพราะว่าตอนนี้แฟนทำงานประจำอยู่ค่ะแล้วหนูต้องทำคนเดียวอะค่ะ
นะเดี๋ยวอาจจะมีคนเข้ามาช่วยนะครับเพราะไพ่ขึ้นมาอีกอันคือ8ไม้การขยายออกการต่อเติมการเพิ่มขึ้นไปอาจจะมีคนมาช่วยญาติพี่น้องหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเปิดธุรกิจเพิ่มได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็การเงินก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
การเงินดีขึ้นแน่นอนครับ confirm ว่าดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ
นะก็ขอคุณนกโชคดีนะครับ
ขอบคุณ โชคดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ไพ่นี้ผมอิจฉาคนนะท่านผู้ชมใครได้ไปในส่วนมากจะรวยจริงๆนะครับผมอิจฉามาก ผมดูให้คนมาหลายคนแล้วได้ใบนี้ก็ตกส่วนมากก็จะได้อะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นด้วยนะอย่างที่บอกว่าจากที่ซบเซาซบเซาอะไรเงี้ยพลิกผันหมดเลยนะครับ อ๋อผมลืมฝากเตือนคุณนกไปนะถ้าคุณนกฟังอยู่นะฮะให้ระวังหมาไว้หน่อยช่วงนี้นะ ระวังหมากัดนะครับช่วงนี้จากไพ่ขึ้นมามีเรื่องของ <coughs> จะโดนสัตว์มีเขี้ยวทำร้ายนะครับแต่ไม่รุนแรงมากนะผมแถมไว้หน่อย กลับมาดู SMS ต่อนะฮะ ชื่อคุณ <coughs> โอ้ไอ้ช่วงนี้ผมเจ็บคออยู่นะฮะ คุณรัตดาวันนะครับเกิดวันอาทิตย์ที่4มิถุนายน2538ปีกุลอายุ18ปีถามเรื่องคนรักแล้วก็สุขภาพผมไม่แน่ใจว่าสุขภาพเนี่ยสุขภาพตัวคุณของคุณรัตดาวันเองหรือคนรักนะแต่มันก็ดูเป็นของคุณรัตดาวันเองนะครับ นะ มาดูนะคนรักกับสุขภาพของคุณรัตดาวัน ความรักก่อนนะ ถ้าคุณระดาวันฟังอยู่นะ เดี๋ยวรอฟังเลยนะครับ ในเรื่องความรักนี่นะผมบอกว่าถ้าผมพูดว่าคุณระดาวันจะเปลี่ยนแฟนคุณระดาวันจะโกรธไหมเนี่ย มันดวงขึ้นมาเป็นเรื่องของ มันมีรักซ้อนเข้ามานะครับมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงความรักเกิดขึ้นกับคนรักที่มีอยู่นะไม่รู้ว่าจะเข้ามาทางคุณระดาวันหรือเปล่าหรือเข้ามาทางของแฟนหรือเปล่าเพราะไพ่ที่ขึ้นมาคือ4ถ้วยกับไพ่5ไม้เนี่ยหมายถึงการลังเลและแตกแยกออกไปในเรื่องความรักคือเหมือนกับไม่มั่นคงซึ่งกันและกันด้วยนะครับอาจจะมีคนมาจีบคุณระดาวันมาแย่ๆเล่นๆแล้วคุณระดาวันก็แค่เล่นๆไม่สนใจแต่ทางแฟนของคุณอาจจะคิดไปไกลกว่านั้นว่าคุณไม่สนใจเขาเลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับส่วนเรื่องสุขภาพของคุณระดาวันตอนนี้มา สุขภาพนะครับจะเป็นยังไงบ้าง นะ มาดูกันนะ คุณระดาวันครับคุณระดาวันมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดนะครับเรื่องเลือดผมว่าอาจจะเป็นเรื่องความดันด้วยนะครับต้องระวังนะเพราะต่อให้18เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเลือดได้เรื่องเลือดเนี่ยปัญหาหลักๆก็จะมี3อย่างที่ผมทำนายเคยทำนายมานะจะมี1เรื่องเลือดข้น ก็คือความเครียดความกดดันหรือทานน้ำน้อย เลือดจางคืออาจจะเป็นกรรมพันธุ์แต่ที่สุดท้ายน่ากลัวคือติดเชื้อในกระแสเลือดนะคือเหมือนกับเป็นไข้อยู่แล้วได้รับเชื้อเพิ่มเข้าไปอย่างเช่นไข้เลือดออกแล้วติดเป็นไข้หวัดซ้ำไปอีกอย่างเงี้ยคุณระดาวันต้องระวังตัวในช่วงนี้หน่อยนะเรื่องสุขภาพนะครับส่วนเรื่องความรักก็ลองปรึกษากันดีๆว่าจะเอายังไงต่อไปนะเพราะดูจากไพ่ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันไปกันไม่ได้นะครับนะ เอสต่อมาท่านผู้ชมครับผมย้ำก่อนนะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากจะให้ผมตรวจสอบดวงชะตาเบื้องต้นนะในรายการสดๆตอนนี้นะฮะโทรเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ 02 960 5022 02 960 5088 นะครับหรือ SMS มาที่เบอร์ 4247276 นะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดอายุเต็มปีนักษัตริย์และคำถามที่ท่านจะถามในรายการด้วยนะครับเอาชัดเจนนะอย่างนี้นะฮะ เอสต่อมาครับอ๋อนี่คุณวิภาวดีเมื่อกี้แน่เลยคุณนกนะส่งมา อาจจะโทรมาติดพอดี <laughs> ให้ส่งนะอันต่อมาครับ ชื่อคุณอะไรนี่ ไม่ได้บอกชื่อมาดูให้แล้วกันนะเกิดวันที่20ตุลาคมนะพุธกลางคืนที่2พ.ศ. 2525ปีจอนะครับถามเรื่องการงานที่ถูกโฉลกแล้วความรักของเขาเป็นยังไงนะเรามาลองดูให้ว่าเป็นยังไงสำหรับคุณคนนี้นะฮะ เอาการงานที่ถูกโฉลกคุณก่อนดีกว่าเนาะราชการเอกชนหรือธุรกิจส่วนตัว จะเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน การงานของคุณเนี่ยนะครับถ้าผมดูจากไพ่ขึ้นมาเนี่ยไปทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำย้ำว่าทำธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวกับน้ำไปเลยนะฮะขายน้ำแข็งก็ได้น้ำปั่นก็ได้รถเข็นน้ำผลไม้อะไรก็ได้นะครับสำหรับคนที่เกิด20ตุลาคนนี้นะส่วนเรื่องความรักผมบอกเลยว่า ถ้าตอนนี้มีแฟนอยู่นะ ชั่งใจและทำใจไว้หน่อยนะครับเพราะมันจะเกิดเหตุการณ์รักสามเศร้าเกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักเพราะขึ้น3ดาบกลับมา3ดาบคือเรื่องของความรักที่ต้องแย่งชิงต้องต่อสู้กับเขาหรือในความหมายแฝงคือไปได้แฟนคนอื่นมานะคุณเหมือนคุณไปแย่งเขามาแล้วเขาจะมาทวงคืน ระวังด้วยแล้วกันนะครับสำหรับความรักของคุณที่เกิดวันที่20ตุลานะเป็นยังไงบ้าง นะครับ SMS ต่อมาครับนะ คุณเกศินีนะฮะมาอุ้ย โทษนะครับไหนนะลองดูหน่อยนะอ๋อคุณเกศินีนะเกิดวันจันทร์ที่13กันยายน2514ถามเรื่องการเงินว่าเป็นยังไงบ้าง นะเดี๋ยวดู SMS นี้นะเป็นยังไงบ้างนะการเงินของคุณเกศินีนะฮะตอนนี้42ปีแล้วเกิดปีกุลด้วยการเงินเป็นยังไงนะครับ การเงินช่วงนี้คุณเกศินีครับถ้าหวังโชคลาภมาเนี่ยก็จะมีเข้ามาน้อยนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นลักษณะของการทำงานอะไรที่ง่ายๆมากกว่า <coughs> ถ้าหวังจะรอก้อนใหญ่เนี่ยคงรออีกนานเลยนะเพราะฉะนั้นการเงินไม่ต้องกังวลครับจะมีเข้ามาเรื่อยๆแต่เป็นลักษณะของมาเล็กๆน้อยๆนะฮะ มาเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะท่านผู้ชมผมมีอาการไอด้วยอาจจะพูดไม่ชัดเจนนะนี่เบรกกันสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับพบกันต่อในการมหาศาสตร์ครับ